สวัสดีค่ะ มีรถ suv สภาพสวยๆมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Honda CR-V สองจุดสี่ อี แอล เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันแปด นะคะ top สุดของรุ่นเลยนะคะ ราคาไม่แพงค่ะ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ปรับไฟฟ้านะคะ กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้าค่ะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมทนะคะพวงมาลัย multifunction นะคะกล้องส่องถอย แอร์ระบบดิจิตอลค่ะ รถสวยน่าใช้มาก ๆ เลยนะคะ ผ่อนสบายๆเดือนละไม่เกิน เจ็ดพัน บาทค่ะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ หมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะถ้าซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะด้านหลังกว้างขนของได้เยอะเบาะก็สามารถพับได้ด้วยนะคะ ภายในแนวสปอร์ตภายในสีดำนะคะ เครื่องยนต์ VTEC สองจุดสี่ อี แอล นะคะ top สุดของรุ่นเลยนะคะ สภาพสวยมากๆเลยค่ะ ขับดีพร้อมใช้เลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ผ่อน เจ็ดพัน บาทเท่านั้นได้รถ suv สภาพสวย top สุดไปใช้เลยค่ะ น่าใช้มากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ Honda CR-V สองจุดสี่ อี แอล top สุดเกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันแปด ค่ะ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆนะคะ เดือนละ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นค่ะ สนใจยังไงโทรติดโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ